สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เราจะออกจากสวนกล้วยนะครับขอสักวันหนึ่งนะครับไปดูไร่ยาสูบกันนะครับภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับปลูกยาสูบแล้วก็ผลิตยาสูบไว้ใช้ในครอบครัวเองโดยที่เราไม่ต้องซื้อหาซึ่งเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับในการผลิตยาสูบเขามีขั้นตอนแล้วก็วิธีการผลิตอย่างไรนะครับคลิปนี้จะมานำเสนอท่านนะครับซึ่งในอนาคตข้างหน้าเนี่ยเราจะไม่เห็นภาพเหล่านี้แล้วนะครับก็เก็บไว้ให้ระลึกถึงปู่ย่าตายายภูมิปัญญาชาวบ้านที่เคยทำมาในอดีตนะครับให้เราได้รู้ว่าอ๋อเขาทำมาอย่างนี้นี่เองก่อนที่จะเป็นโรงงานใหญ่ในปัจจุบันนี้นะครับเราไปดูกันเลย เมื่อปลูกยาพร้อมที่จะเก็บเกี่ยวนะครับก็เก็บผลิตผลนะครับชาวสวนก็จะเลือกดูต้นยาแต่ละต้นนะครับต้นไหนที่สมบูรณ์แล้วแล้วก็เลือกยาที่ ต้นที่ข้างล่างสุดนะครับเลือกเฉพาะใบที่ข้างล่างสุดนะครับซึ่งออกใบแก่ๆนะครับลักษณะการแก่ของใบก็จะออกเหลืองๆนะครับอมชมพูนิดหนึ่งนะครับแล้วก็เลือกต้นละใบสองใบต้นละใบสองใบนะครับเมื่อเลือกได้ปริมาณมากก็พร้อมที่จะทำการมาบ่มนั่นเองนะครับวิธีการบ่มนะครับ ก็หลังจากที่ได้ยาเสร็จเรียบร้อยแล้วหลังจากที่ได้สวนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากเก็บเกี่ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับก็จะทำวิธีการบ่มนั่นเองนะวิธีการบ่มของเราก็จะใส่เข้าไปในกระสอบปุ๋ยนะครับห่อห่อม้วนม้วนกลมๆนี่แหละครับเราใส่ลงไปในกระสอบนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็หมักไว้นะครับจนจะออกสีนี้นะครับ ออกสีประมาณสีเหลืองๆนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ออกเหลืองๆแดงๆนะครับแล้วก็ สีกาแฟนิดหนึ่งครับพอได้ที่แล้วนะครับก็จะเข้าสู่กระบวนการ โรงงานนั่นเองนะครับดูวิธีการโรงงานผลิตแบบภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับนี่คือ โรงงานภูมิปัญญาชาวบ้านนั่นเองนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับท่านหลายๆท่านอาจจะงงนะครับว่ามันคืออะไรกันแน่นี่แหละครับคือการผลิตยานั่นเองนะครับโดยภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับแล้ววิธีการผลิตผลิตยังไงเดี๋ยวผมจะอธิบายในขั้นตอนต่อไปนะครับก็นี่ครับผมให้ดูลักษณะของเขาก่อนนะครับว่าเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับหลังจากที่เพียบพร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับว่ายานั้นได้รับการบ่มการอะไรเรียบร้อยแล้วครับก็จะเข้ามาสู่โรงงานนี้นะครับลำเลียงมาสู่โรงงานนี้นะครับโรงงานก็มีประมาณเท่านี้นะครับด้วยภูมิปัญญาชาวบ้านเองนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผู้ทำการผลิตก็จะเข้าสู่ตำแหน่งของตนเองนะครับยืนประจำที่นั่นเองนะครับหลังจากยืนประจำที่เสร็จเรียบร้อยก็จะนำใบยาต่างๆนะครับมาเรียบเรียงมาห่อมาอะไรให้เรียบร้อยนะครับหลังจากห่อใบยาอะไรเรียบร้อยแล้วเรียบเรียงอะไรแล้วก็ทำหน้าที่ผลิตยาสูบนั้นทันทีเลยนะครับตามนี้เลยนะครับ อ๋อเป็นการซอยอย่างมันเลยนะครับชวบชวบชวบเสียงเอฟเฟกต์นะครับก็ยาก็จะหล่นลงข้างล่างนะครับหลังจากที่ยาหล่นลงข้างล่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะนำยานี้ไป ตากแดดนั่นเองนะครับอ่าดูครับการฉับแต่ละลงแต่ละครั้งแต่ละครั้งนะครับของผู้ผลิตยาเนี่ยอย่างเมามันเลยนะครับ หลังจากนั้นก็จะนำยานี้ไปตากแดดนะครับหลังจากที่ทำการผลิตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับด้วยภูมิปัญญาชาวบ้านของเรานี่เองนะครับแล้วก็จะทำการนำยานี้ไปตากนะครับประมาณหนึ่งแดดสองแดดสภาพก็จะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็ทำเป็นก้อนเป็นก้อนอย่างนี้ก็ถึงเวลานี้ก็พร้อมใช้เป็นยาสูบสมบูรณ์แบบเรียบร้อยแล้วนะครับจุดไฟเข้าไปก็ควันขโมงเลยนะครับโอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับคลิปใหม่ๆจะได้นำเสนอท่านเป็นระดับต่อไปข้อมูลที่เสนอในคลิปนี้เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านซึ่งในวันข้างหน้าเราอาจจะไม่ได้เห็นแล้วเอามาให้ท่านทุกท่านได้ดูได้เห็นนะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามขอบคุณนะครับที่ ดูคลิปขอบคุณและที่ท่านมาช่วยชมสวนสวนนี้นะครับ ขอให้ท่านเจริญเจริญนะครับ ขอบคุณครับสวัสดี